เนซึโกะเหมาเหมาเท่าไหร่ไปดู มามาเปิดกล่องหาเนซึโกะน้องจะอยู่ในสามกล่อง ตอนจุ่มจะมีโปรออกมาด้วย แบบนี้คือไม่ได้ แต่ของรางวัลจะการันตีออกข้างล่างนี้ พี่ฟูจิขอจุ่มรัวๆเลยละกัน
Let's go!
อุ๊ย จุ่มสามครั้งลดเหลือสองหนึ่งสามไปดิแปวเฮ้ยเธอ รอบนี้ได้รูปโปรไฟล์ด้วย ก็คือตอนทันจิโร่พี่ไม่เหมา แต่เนซึโกะได้กลิ่นเบาๆว่าต้องเหมาแน่ ก่อนจุ่มเขาบอกอยู่นะ ว่าเหมากิจนี้ใช้ประมาณ สามพันห้าร้อย ปอง กล่องไหนดีกล่องไหนดีกลางละกัน เอ้ยแกจะซ่อนเก่งไปไหมอะกิจนี้มีคนบอกว่าออกยากอยู่ ดูคลิปนี้ก็รู้ว่าออกยากจริง
มาเถอะเนซึโกะจัง
ก็ยังไม่มาฮะ รอบนี้ใช้สามหนึ่งเก้าปองเลยเหรอ พักหายใจแป๊บ มีคนถามว่าพี่ฟูจิเติมปองที่ไหน พี่ฟูจิขอนำเหนอพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย
แกแกเขามีการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน
คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท clever pay game ดอท คอม เนี่ย เติม rov วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ง่ายๆได้ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น
แถมได้ถึงสามต่อ
Clever Coin คุ้มๆ ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ใส่ Code Foojy มีส่วนลดไปอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกรอกโค้ด F O O J Y ฟูจี้เพื่อ support พี่ขอบคุณฮะ ไปกันต่อแกสังเกตรางวัลข้างล่างเหลือสามช่องแล้ว เปิดแต่ละครั้งใช้ปองเยอะขึ้นเรื่อยๆ ฉันว่าโดนล็อกมงแน่ๆ
แก ฉันจะเหมาจริงๆหรอ
โอเค เหมาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาจุ่มให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเกิดช่วงนี้ดวงตกต้องเตรียมกี่ปอง กรีดน้องอยู่กล่องสุดท้าย แล้วเธอก็โผล่หัวออกมาจนได้ยายเนซึโกะเดี๋ยวสรุปให้ตอนแรกปองมี เก้าพัน ตอนนี้เหลือ ห้าห้าสองเจ็ด พี่ฟูจิใช้ไป สามสี่เจ็ดสาม ไปต่อยอมรับเลยว่าเป็น skin collab ที่สวยมาก รูปโปรไฟล์ อีโมจิ เอฟเฟกต์สังหาร นี่คือการโจมตีปกติ skill หนึ่งของน้อง skill สองแยกร่าง
เดี๋ยวนะ เนซึโกะแยกร่างได้ด้วยเหรอ
และ ultimate เนซึโกะโกรธหมนเลือดอสูรโลหิต
พี่ฟูจิขอ combo หนึ่งชุด
จัดไปตบท้ายด้วยท่าวาร์ปสุด cute
บายบาย
สำหรับ skin นี้การันตีน้องไปเลย